สวัสดีครับผม ZiBRiLL กับเกม Incoherence นะครับเป็นเรื่องราวของ แม่น้องสาวนะครับที่เสียพี่สาวไปนะครับหรือไม่ก็เป็นพี่สาวที่เสียน้องสาวไปนะครับแล้วก็เสียใจนะครับอันนี้เป็นเรื่องราวในจิตใจของตัวละครเอกนะครับน่าจะเป็นเกมแนว Psychological Horror นะครับมาดูกันว่าเป็นยังไงกันนะ Let's go ครับ อาจจะแบบว่าในเรื่องเนี่ยเดายากนะครับอ่านไม่ออกไม่รู้เลย เธอตายแล้วเธอตายแล้วจริงๆอ่ะ น้องสาวปะวะทำไมน้องสาวอะไรดีกว่าก็ได้ เราเป็นพี่สาวปะวะ นะครับ แต่ว่าโป๊จังเลยอะพระเจ้า ใส่เสื้อก่อนลูก ไม่ต้องไปแต่งตัวแล้วอะ โอ้กินยานอนหลับครับ ไม่อยากสูบบุหรี่จัง หมอที่ รักษาฉันยังไม่โทรมาเลยอะ โอ้อาการหนักมากเลยอะ รูปนี้ทำให้ฉันอารมณ์เย็นขึ้น หัวโล่งขึ้น โอ้กินเหล้าด้วยครับ จะไม่อยากกินตอนนี้ ทีวีไม่มีเลยตอนนี้ไม่อยากดู ไม่ยังไงนะกุญแจตอนนี้ โอเคเปลี่ยนเสื้อก่อน โอ้เรากิน ต้องรอโทรศัพท์อะ กินเหล้าด้วยครับ กินยาด้วยหนักเหมือนกันนะเนี่ย หนักเอาการเลย แล้วโอเคกูเต้นกัน มีแอร์ด้วยนะ นี่เป็นห้องหรือว่าเป็นบ้านวะเนี่ยไม่อยากรู้จังเลยเป็นห้องหรือบ้าน โอเคชมนะครับ ขึ้นเตียงแล้วกัน <laughs> ค่ะดร.คอลคินกำลังไปแล้วค่ะ เราชื่อเคสนะครับ เอาแค่นี้เหรอ โอเคใช้กุญแจครับ เรียบร้อยอันนี้คือห้องอะไร เอ้า ดร.คอลกินอยู่ห้อง16อ่ะ ห้อง16ใช่ไหม มึงใครเนี่ย The fuck 14 15 16แต่ละคน ไม่อยากคุยกับใครเลย ขอบคุณมากที่มา เยี่ยมชมที่โอเคที่โรงแรมนะคะ ฉันเข้าใจว่าเนี่ยจะไม่ใช่เรื่องปกติ ในการฝึกฝนของคุณ แต่ว่าฉันอยาก จะคุยกับคุณจริงๆ ดร.คอลกินครับ ฉันดีใจเหมือนกันที่คุณเลือกที่จะทำแบบนี้นะคะ อีกรอบหนึ่งด้วย จากการที่คุณเจอเรื่องแปลกๆจากเหตุการณ์ที่คุณเจอแล้วก็เรื่องเศร้าที่คุณเจอเนี่ย ฉันอยากจะช่วยคุณมากเลยค่ะ บอกฉันได้ไหมคะอีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ ทำไมคุณถึงตัดสินใจที่จะ ย้ายออกจากอพาร์ตเมนต์นี้ แล้วก็มาจ่าย เฮียเดรสดิวแล้วก็มาแบบว่ามาใช้โรงแรมแทนนะคะ หลังจากที่เกิดขึ้นกับน้องสาวของฉันฉัน เลยไม่อยากอยู่ที่นั่นอีกต่อไปแล้วอ่ะทุกคืนฉันได้แต่ฝันเรื่องร้ายฝันร้ายเหมือนเดิมเลยเกี่ยวกับเธอ และมันทรมานฉันมากเลยล่ะ ฉันโชคดีมาก ที่ยังมีเงินเก็บอยู่อ่ะจากการทำงานของฉัน อย่างน้อยก็ตอนนี้อะนะ ฉันไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องของค่าเช่าเลยล่ะในตอนเนี้ย ฉันสามารถจะมีความสุขกับพิซซ่าของโรงแรมได้ เราได้ขอกินหมดนะเคสนี่มันไม่ช่วยเลยนะ คุณต้องเริ่มที่จะ สู้กับปัญหาสิในตอนเนี้ย คุณไม่สามารถที่จะอยู่ในโรงแรมนี้ตลอดชีวิตได้หรอกนะ คุณพูดเกี่ยวกับฝันร้ายใช่ไหมคุณช่วยบอกหน่อยบอกได้ไหมว่าฝันร้ายเป็นยังไงอ่ะ พวกมันสมจริงมากเลยค่ะทุกครั้งเลย แต่ว่าปกติตอนที่ฉันตื่นขึ้นมาเนี่ยฝันร้ายมันก็จบไป ฉันมีความรู้สึกแบบลึกๆว่า มีเสียงบางอย่างสั่งให้ฉันทำอะไรก็ตามที่มันบอกให้ทำ เพื่อเขาคิดบอกว่า เสียงนั้นเนี่ยทำให้คุณทำอะไรเหรอคะเคสมันสำคัญมากนะที่จะบอกมัน ออกมานะคะฉันจะได้มั่นใจว่ามันจริงหรือไม่จริง เสียงบอกว่าฉันฆ่าใครสักคนหนึ่งนะคะ ฆ่าเหรอใครล่ะ เสียงนี้มาเสียงนั้นมันแบบว่ามันได้บอกไหมว่าให้ฆ่าใครอ่ะชื่อหรือเปล่ามีบอกไหม มันอาจจะเป็นบางอย่างที่สามารถที่จะคอนเน็กกับ การฆ่าตายของน้องสาวคุณก็ได้เคส ฉันอยากให้คุณโฟกัสกับเรื่องนี้นะ ฉันไม่รู้ค่ะ มันแค่บอกฉันว่าให้ฉันฆ่า จะฆ่าใครก็ตามที่ฉันเห็นน่ะ น้องสาวของฉัน เธอค่อนข้างที่จะสมจริงแต่ว่า อ๋อฉันเห็นน้องสาวของฉันน่ะ มันสมจริงมากเลยแหละน้องสาวของฉันน่ะ แต่ว่าไม่มีอย่างแปลกๆเกี่ยวกับเธอ บางอย่างที่น่ากลัวมากในเสียงของเธอ อ๋อเป็นน้องสาวสั่งให้ทำครับพี่บอก เคสน้องสาวของคุณเนี่ยสั่งให้คุณฆ่าใครก็ตามเหรอ คุณได้เห็นน้องสาวของคุณไหมอ่ะ คุณเห็นน้องสาวคุณอยู่ห้องนี้ไหมในตอนนี้น่ะ เคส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  ฉันขอโทษค่ะฉัน ขอโทษจริงๆหัวฉันมันเจ็บไปหมดเลยอ่ะยามันไม่ช่วยเลยค่ะ ฉันไม่รู้ว่าทำยังไงต่ออ่ะฉันไม่รู้จริงว่าทำไงต่อจริงๆอ่ะเอามันออกไปหัวฉันทีเอามันออกไปที พีทฉันอยากให้คุณ รอบคอบเอาไว้แล้วก็ alert เอาไว้นะทุกเวทุกครั้งเลยตลอดเวลาเลย ฉันจะจ่ายยาเกี่ยวกับอาการปวดหัวให้ เราจะเจอกันอีกทีในอีก3 วันโอเคไหมคะ ถ้ามีเรื่องด่วนแล้วก็โปรดโทรมาฉันด้วยนะ โอเคค่ะโอเคค่ะ ฉันจะพยายามทำตามที่หมอสั่งทุกอย่างทั้งเรื่องของยาอะไรพวกเนี้ย แล้วก็คุยอีกครั้งที่เรียกมาคุยนะคะ ฉันมันมีความหมายกับฉันมากจริงๆฉันกำลังรอที่เจอกันอีก3 วันนะคะ อาการหนักแล้วอะ ก็กลับไปที่ห้องแล้ว ลุงไหวปะเนี่ย พี่ เราห้อง13เนี่ยเลยวะ ห้อง03ครับ อะไรอยู่บนโต๊ะอะ ถึงคุณเอนเดอร์สัน เราหวังว่าจดหมายนี้จะทำให้คุณ จะถึงคุณนะ และฉันอยากที่จะ ขยาย เรามีการแบบว่าเราได้รับแจ้งมาจากห้องข้างน่ะว่า มีห้องของคุณเนี่ยมีเสียงดังมาก แล้วก็มีกลิ่นที่มันไม่พึงประสงค์ ออกมาจากห้องของคุณนะคะ เพื่อจะทำให้แขกเราสบายใจเนี่ยเราก็เลยขอความช่วยเหลือจากคุณเนี่ยให้ คุณเนี่ยลดเสียงลงหน่อยนะ ถ้ามันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นแล้วก็โปรดบอกกันด้วยนะคะ ประมาณนี้นะครับก็คือเรามีเสียงก็มีกลิ่นที่มันไม่ดีนะครับ เราอยากให้คุณเนี่ยอยู่ในโรงแรมนี้ตลอดไปเลยนะด้วยความ เข้าใจ Velvet Vista Hotel Manager นะครับผู้จัดการของ Velvet Vista Hotel เราอยู่ใน Velvet Vista Hotel นะโอเค ไม่รู้แหละฉันไม่สนใจแล้วฉันต้องวางเสื้อไว้ที่ ตู้เสื้อผ้าก่อน เอา นี่เอา อ๋อ อ่ะใส่ เหนื่อยจังฉันอยากนอนอ่ะ ใครเข้ามาตัวนี้เนี่ยฮะ จู่เดียวได้ยังไงฮะ โอ้ย เขาทำเหี้ยอะไรฮะประมาณนี้นะครับอารมณ์ ใครเข้าตัวเหรอคะฮัลโหล เดี๋ยวอะไรวะ ฉันควรปิดไปสิ ควรปิดมัน อะไรเปิดวะประตูเปิดครับ เฮ้ยเหี้ย บ้าไฟดับฉันต้องหาคุณหาโทรศัพท์ไม่เจอ โอ้ my god มันล็อกอะ นี่มันลงไปบาร์นี่ว่าหรือเปล่าครับไม่รู้เหมือนกัน รอบหมดเลยฮะ แต่อย่างดีที่มันไฟฉายมันสว่างอยู่นะ ไม่ได้มืดขนาดนั้นนะ อะไรอะ ทำไมฉันถึงกลับมาที่อีกเนี่ย โรงพยาบาลแห่งนี้เนี่ยมันเน่าเหม็นฉันหวังว่าน้องสาวของฉันเนี่ยจะอยู่ที่นี่นะ แต่ว่าปกติเนี่ยเธอจะ มีปัญหามากมายที่ต้องจัดการล่ะ ไม่เหมือนฉัน ทั้งเสพยาบ้าง We try to break free from all of this ใครมันจะอยาก อิสระจากเรื่องพวกนี้วะ But as usual she has too many fucking problems. ก็คือน้องสาวติดยาใช่ไหม หรือเปล่า ห้องเดิมนะ ล็อกอยู่แล้ว ภาพสวยกันนะเนี่ยแบบภาพมันก็สวยแหละ แต่ที่แน่ที่ดีคือมันสว่างนี่แหละ ช่วงที่มันสว่างนะครับ ถ้ามันมืดเนี่ย มันจะเป็นอีกเรื่องเลยนะจะน่ากลัวมาก เอา เปิดประตูดิ เปิดประตูดิวะ เวน อะไรอะ เริ่มกลัวแล้วใช่ไหม เอ้าไม่ได้ ติดบั๊กวะ ไม่น่าบั๊กออกมาเกมมันก็ ไม่น่าบั๊กหรอกบั๊กบ้าอะไรล่ะจริงไหม ผมแค่หาของไม่เจอมากกว่านี่ไง ทุกวันมันก็เหมือนกับลูปเดิมๆอ่ะฉันไปที่โรงพยาบาล รับยา ก็พยายามที่จะกลายเป็นคนที่ดีขึ้นแต่ว่า ใช่ แต่ว่าทำเพื่ออะไรล่ะ น้องสาวของฉันเนี่ยไม่สนใจหายเลย ยังไงก็ตาม จะหาตามนี้ก็ได้ อ๋อไม่ใช่น้องสาวครับพี่สาว ไอ อันนี้คือจดหมายของ นี่เป็นจดหมายของน้องสาวเรานะครับที่บอกที่บ่นถึงเราอะว่าเราเนี่ยติดยานะฮะ แล้วเราเนี่ยก็ไม่ค่อยสนใจน้องสาวอะไรก็เลยไม่มาเยี่ยมที่โรงพยาบาลแล้วบอก โอเคประมาณนั้นครับ ใช่หาตาคนนี้ก็ได้และเธอไม่แม้แต่จะจำได้ด้วยซ้ำ อันนี้คือเขาน้องสาวบ่นเรานะครับเราเป็นพี่สาวเอง เราเป็นพี่สาวนะครับ เข้าใจละอันนี้ครับผมเข้าใจละ น้องสาวเราอยู่ติดตรงในน้องสาวเป็นโรคหรือเปล่านะแต่พี่สาวเราติดยานะครับ ก็เลยว่าสนใจน้องสาวอะไร ประมาณนั้น โอเคอ่านต่อ ประวัติการรักษาของฉันเนี่ยค่อนข้างสั้นเลยล่ะ ไม่มีอะไรต้องกังวล แต่ว่าบางทีถ้าพี่สาวของฉันเนี่ยสนใจบ้างอ่ะ บางทีถ้าเธอมารับฉันบ้างหรือว่ามารับโทรศัพท์บ้างที่ฉันโทรไปบ้างเนี่ยอย่างน้อยสักครั้งหนึ่งอ่ะ ที่ฉันต้องการในตอนนี้เนี่ยก็หวังแค่ว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้นบ้างอ่ะ บ้าเลยโคตรแย่เลย เอาเราไม่สนใจน้องสาวตัวเองเลย แล้วเราก็มาเสียใจทีหลังนะครับ หรือเปล่า เอาเปิดดิ ไม่ได้เปิดล่ะ เอาคนได้เหรอ ไม่ใช่ที่นี่ต้องเสิร์ชดูต่อไป ไม่มีแล้ว ต้อง search ต่อไป search ต่อ search ต่อ <coughs> เจอแล้ว นี่ไง เป็นประวัติการรักษานะครับของคนไข้นะ คนไข้โสด นะครับเป็นผู้หญิง ที่มีอาการสองบุคลิก แล้วก็มีติดเหล้าแล้วก็แคนนาบิสด้วยนะครับ ถูกทำร้ายเหรอ มีอาการเศร้าด้วยแบบโรคซึมเศร้านะ แล้วก็ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆเหมือนกับว่ามีคนบอกว่าให้เธออย่าทำร้ายตัวเอง เธอจะเข้าสู่โปรแกรม outpatient แล้วนะครับก็คือโปรแกรมรักษาแล้วป่ะนะแล้วก็ อยากที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอในตอนนี้ เราเป็นโรคสองบุคลิกเหรอ แสดงว่าพี่สาวที่เราเจอ น้องสาวที่เราเจอนี่อาจจะไม่ใช่ น้องสาวจริงนะครับอาจจะเป็น ตัวเราอีกคนหนึ่งก็ได้อาจจะแบบเราอีกคนหนึ่งอะในใจของเราเองนะครับ เริ่ม ปฏิบัติต่อได้แล้วมาต่อ อยากรู้เรื่องแล้วว่ะ น่าสนใจดีนะอู้ชิต เอาแล้วกูโดนแล้วมา มึงมาเลย มึงมาเลย อุ้ย โอ้ บ้าเฮ้ยแบตเตอรี่หมดยังไงต่อเนี่ยทีเนี้ย เอาล็อกไอ้ชิบหาย เอานี่ไง รู้สึกหรือยังอ่ะตอนเนี้ยฮะ รู้สึกผิดหรือยังเหรอฮะ มึงอ่ะมันอีกอย่างกะลี มึงทิ้งกู แล้วตอนที่กูต้องการมึงเนี่ยมึงกลับทิ้งกู มึงสัญญาแล้วแท้มึงบอกกูเองว่าเราเนี่ยจะอยู่ด้วยกันตลอดไป กลับไปเลย กลับไป จบเรื่องราวนี้ซะ ได้ครับพี่ กลับก็ได้ครับพี่ นี่กูจะ เช็คน้องสาวฉันก่อน โอ้ my god what the fuck น้องสาวกูปะเนี่ย ไม่ใช่แล้วผมว่า อะไรอะ what อุ๊ย เฮ้ยจริงเขาตายเลยเหรอ โอ้ my god จริงปะเนี่ย โอ้โห เราตายเลยครับ ตายสบตามเพี่น้องเลยนะ น้องสาวเข้าตายนะครับ ก็คือน้องสาว น่าเสียใจที่เราทิ้งน้องสาวไปนะครับ แบบว่า ไม่ค่อยอยู่ข้างน้องสาวเลยอะแล้วเราก็รู้สึกผิดนะครับ จน เกิดการทางจิตนะโรคสองบุคลิก นะครับก็ได้ยินเสียงแปลกๆเหมือนกับว่าน้องสาวอยากให้เราฆ่าใครสักคนหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับ จน หนักเข้าหนักเข้าเนี่ยแล้วก็ ฆ่าตัวตายนะครับ เพราะว่ารู้สึกผิดมากที่แบบทิ้งน้องสาวไว้นะครับจนน้องสาวฆ่าตัวตาย น่าจะประมาณนี้นะที่ผมคิดนะครับ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันใช่ไหมกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน โอเคนี่เหมือนของเกม Incoherence นะครับ ก็เป็นเกม ที่ มีความน่ากลัวนะครับ แล้วก็มีเรื่องที่ค่อนข้าง dark เหมือนกันนะ แล้วก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ผมแปลกใจมากเลยที่ผมนึกว่าเกมแนวนี้มันจะในเรื่องแบบเดายากนะครับ ดูยาก แต่ว่าก็ไม่ค่อยยากขนาดนั้นนะครับ มัน ก็ตรงตัวนะครับ ต้องใส่การเดานิดนึงนะฮะ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าเดาถูกหรือเปล่านะครับ แต่ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละนะครับ ที่ผมพูดไป ก็เกมก็ชอบก็ดูก็ดีนะครับ ดีดีดีผมชอบมาก น่ารัก เอ้ยมันน่ารักก็ทุย เกมก็น่ากลัวดีนะครับ น่ารักก็เฮียไอตัวผีนี่โคตรน่ากลัวเลย มาน้อยแต่ว่าน่ากลัวมากนะครับโอเคครับก็เจอกันใหม่ สำหรับคลิปหน้ากันนะครับแบบนี้ก็จะมีเกมอะไรนะครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้กันนะครับ บ๊ายบายครับ see you เจอกันใหม่เกมนะครับ บ๊ายบาย